ໂອ້ ແມ່ນໃຜເນາະມາບາດນີ້ ໂອ້ ມາອີດີເນາະ
มาดี
ກຳລັງບອກ ບ່າວນ້ອຍຂອງເວດນີ້ວ່າສາວໃຕ້ຊິມາຫາ ມາອີດີ ເນາະ
ສະບາຍ ดีพี่น้อง
ເອ
มื้อนี้ก็มาอดีเห็นไหมนี่มากินมาหยา
ີ ເອີ
โอ้เพื่อน
ນ້ອງຕ່າຍ ມາ ຫາບ່າວ ນ້ອຍເລີຍ ເລີຍພີ່ນ້ອງ
เมนูตอนดำมื้อนี้ไส้กรอกอีสานแซ่บแซ่บ
ມາໄຖນາຊ່ອຍບ່າວນ້ອຍເນາະ
แม่นแม่นไล่ให้หนึ่งคุณได้พี่น้อง
ແມ່ນບໍ່
แม่
ແມ່ນໄດ້ຂ້ອງ ໜຶ່ງບໍ່ ຈັກ
ไล่ให้หนึ่งพี่น้อง
น้อง แต่ให้หนึ่ง
เนาะ
ໄດ້ຂ້ອງໜຶ່ງບໍ່ຈັກ
ให้หนึ่งอันนี้พี่น้องเลย
ວ່າເອິກກໍມາຫາສາວຕີບໍ່ມື້ນີ້
แม่นสบายดีมาตามหาผู้สาว
<laughs> บ่เพาะสำเนาะ ไอ้ตนผู้สาวบ่อยู่เฮือนจะมักแล้วอีดีบ่สาวตีมา
มักอีหลีมักอีหลี
มักอีหลีเนาะ
แม่นแต่ว่าเพิ่นเพิ่นสิมักคือว่าเอิกหรือบ่เนาะ
เออ มื้อหน้าหั่น จะมักเขาข้างเดียวบ่จัก
บ่ฮู้คือกันตะกี้อั่นเพิ่นว่าเด้อสิเล่าเด้อเพิ่นว่าข้อยน่ะมักเพิ่นแน่เนาะ
เขาย้านมักข้างเดียว เออ
เจ๊แม่น้องมา
มาจะใจไว้มากเลย
ไปเฒ่า
อ่ะเราเราบ่แม่นบ่แม่น
เออเราเรา
คนข้างบ้าน
บ่
อืม
ตะกี้เคยมาเล่นนำเพิ่นอยู่
เออ
ปานกินไหมลูก
ตอนนี้ก็
เอา
อยากมาหาเพิ่นแหละแต่เพิ่นบ่อยู่เนาะ
เออเพิ่นบ่อยู่สำเนาะไอ้ตนจะเนาะบ่าวเอิกเนาะ
แม่น
มักเขาก็มักเขาข้างเดียวเฮ้ย
มักเขาแรงพี่น้องเอ้ยมานำหาเขาก็บ่อยู่ซ้ำมื้อหน้าบ่
มื้อหน้ามาไถนานำเราเด้อ มื้อหน้าเด้อ อู้เขาเบิ่งคลิปจะเป็นหมื่นพุ่นติมื้อคลิปน่ะเนาะ
โอ้
คลิปอยู่ในช่องสาวตีบฮะ
มือหนาว่าเอิร์กมาไทยหน้าซอยทับตีบ
เออ
อาจจะว่าเพื่อนเหมือนบ่ท่านมีสองทางติดต่อซักตีมมาตอน
แม่นบ่ <laughs> ท่านนี่มีเฟซท่านนี่มีหยังบ่
มันมีเวียมันมีอย่าง
ยังบ่ทันได้
เอ
มองกินผู้เดียวหัววัดมือนะคะ
อ มื้อหน้าบ่
อืม
ข่อยก็หัวจักว่าได้ดีแด้ข่อยแข่งเป็นคนถ่ายคลิปเสียงหัวข่อยเต็มเบิดคลิป
โอ้ยหมาเป็นที่พลังนะ
ก็หากันจิตใจเฟซมาตองเขาว่า
มีแต่เว้ากันธรรมดาแต่ว่าบ่เคยแชต
<laughs> คันเลาให้เจ้าตัดผมเจ้าสิตัดบ่
ให้ตัดบ่
ตัด skinhead
คนหมดเต็ม
เออแบบว่าเปลี่ยนแปลงเพื่อเพิ่นได้เบิดทุกอย่าง
เออ เพื่อสาวตีบสิเปลี่ยนแปลงได้เบิดเนาะ
เออ
<laughs>
ถ้าสติเป็นคลิปนี้ก็ฝากคิดฮอดเพิ่นเด้อ
เออ เออฝากคิดฮอดสาวตีบเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวสิบอกสาวตีบให้ไปไปงานดองงานดองอันพี่น้องเพิ่น
โอ้ ยเนาะ
โอ้
โอ้
อยู่ปากเซ
โอกหักมาบ่พอ บ่พอสาวตี
สาวตีบบ่อยู่บ้านพอดีพี่น้องเอ้ย
เบิ่งคลิปอดีได้บอกเออขอยว่าเพิ่นมักอดีได้
แม่นบ่จัก
เบิ่งคลิปแต่ก็หัวผู้เดียว
ก็อีหลีแต่ว่า
ย้านมักอีหลี <laughs> จะมักอีหลีหรือคอน
เออ
ที่ว่าเล่นอยู่
เทนต์บ่จะมักอีหลีหรือคอนเทนต์
มักอีหลีมักอีหลี
มักอีหลี
โอ้อีดี
เออแต่สาวตีบคิดแต่คอนเทนต์ไหน
ที่แล้วจะว่าไปสิอ่ะเข้าขางเดียว
โอ้ยเนาะตายกู
โอ้ยมักเขาข้างเดียวก็ใครก็ฮักบ่เป็นอยู่เนาะบ่าวเอิกเนาะ
บ่มัก รักบ่มักเข้าข้างเดียวพี่น้องเอ้ยแม่นๆ
ใครอีดอกเนาะเฮาได้มักเนาะ
อืมเห็นหมักซื่อๆก็มีแห้งในหัวใจ
เออคักแล้ว
แต่แอบฮักก็ดีใจเลยนะ
เออ
อืม
เดียวเลย
มื้อนี้บ่าวเอิกกับน้องต่ายเพิ่นมาเล่นน้ำพี่น้อง
แม่พี่น้องมาเด่นน้ำ
กินบ่เบียร์
บ่บ่บ่กินเบียร์ไหม
สิบ่ว่าสิมื้อน่ะท้ายอันนี้ซอยอ้ายก่อนติก่ออันนี้ซอยอ้ายก่อน
เมื่ออันเนี้ย โอ้ก่อบ่ได้มื้อนี้ก็มาแต่ขึ้นไป
เออ อย่าถออย่าถอมันสิบ่ตรง
อันนี้สมบูรณ์
Bao souk ก็อันนี้จนเมื่อยแล้วพี่น้อง
เอาสีส้มอีกบ่
เออสอบหนึ่งอีกสอบหนึ่งสองสอบก็สิพักซะ
อ๋อ
เพราะว่าอยากให้มื้ออื่นมันแล้วหั้นนะ
ต้องรอ โอ้
ให้มันแล้วภายในมื้ออื่นมื้อฮื้อ้
โอ
บ่อยากอยู่หลายมื้อหลายหยัง
เด้บ่เออกินสมปูนสอย
โอ้ย ปูนบ่ทันได้อันนี้บ่เฮ็ดหรอก
นี่น้องพี่น้อง
ขี้คร้าน
มาเด็ด
มีแต่พี่น้องกับพี่น้องเนาะ
อืม
หัวไป
นั่งนะติพู้
พี่น้องลาย
เอกถึง
นั่งเบิ่งหาเตียงหักบ่จักตายนะ
นั่งเตียงบ่
สายปานเมื่อว่าน้องแม่นฮะ
<laughs> เตียงหักบ่จัก
บ่ฮักหรอก
สาวตายกับอี ปานนี่พอดีโตส่ำกันบ่จักบัดใหญ่ไปอีปาน
เมื่อว่าหาเนาะประสอนบ่
แม่นอะ
<laughs> โตใหญ่คือกันเด้อ แล้วสายป่าน จะจักเอื้อยต่ายอยู่ จักบ่
จักบ่
<laughs> จะเคยเห็นบ่
แต่ยังหน่อยมาแต่ยังหน่อยมาตอนซ้ายป่านขอนนะพี่น้องมาตกไก่
เออแต่โดนนะเนาะแต่คะตะกี้
โอ้ลกเป็ด
สองสามปี
ลกเป็ดบ่ได้ไก่ปะเป็ดบ่
ใกล้ตอนไหนวะ
เอาตอนซ้ายป่านเกิดพอดี
ไม่บอกโอ้
เฮ้ยดื่ม
<laughs>
โอ้มากกับมันนกอันนั้นวะ
นะ หน้าก็อีใหม่
เออมาก็สาวใหม่
ตามไหม
เพื่อนนะอยู่ข้างหอหั่นตั่ว
แม่น
เออเลาไปไสเดี๋ยวนี้
เขาไปไทยแล้ว
เลาไปไทยบ่
เพิ่นไปไทยแล้ว
สาวหนองแห้งไปไสเบิดเดี๋ยวนี้คือบ่เห็น
อยู่นี่ดีกัน
มีอยู่บ่
นี่เด้
เด้อ
บ่เฒ่าแล้วอันนี้หั้น
เว้ย เขาจะได้สิบเก้าปี
เออ
แต่มันนะหันไปสามสิบก็ยากมันแต่ยังสิบเก้าปี
<laughs> บ่าวเอิกได้จักปีบ่าวเอิก
เศร้าสี่แล้ว
ยี่สิบสี่แล้วบ่
แม่น
อ๋อยังเป็นน้องข้อยอยู่ส่ำกันกับน้อยๆ
มวยทำกันกับไอ้หน่อยบ่
บ่
ข้อยยี่สิบห้า
ไป
ข้อยเหลือ
ไปลาม
<laughs> เมื่อไปตายไป <laughs> โอ้ยตนว่าเอิกเดบ่ได้พ้อสาตีบเนาะจะเห็นเรือนนะอยู่บ่เคยเห็นเรือนนะอยู่
เคยเคยมาเล่นอยู่
เออย้านว่าบ่เคย
บ่เคยเห็นอะไรมาเรียนน้ำกัน
<laughs> เออเนาะลืมไป
มันสอนฟุกอยู่นะ
ว่าสิใจแล้วแต่ว่าบ่เห็นเราอยู่ แต่ว่าสิว่าตามหาเรา
<laughs> สิใจ โอ้แบบว่าความรู้สึกกันเป็นจั่งใดแบบว่าเขารักเขาข้างเดียวอะนะเราแบบเราก็
คิดบังว่ะ
นอนกลางคืนก็บ่หลับเลย
บ่หลับเลย
เห็นแต่หน้าเนาะอะไรอย่างเดียว
<laughs> คิดฮอดแต่สาวตีบอย่างเดียว
แม่นๆคิดฮอดเลาหลาย
คิดหาเนาะ
เว้ยมันถือคองเลย
คันสมมุติว่าสาวตีบเอาผัวก่อนเจ้าสิเฮ็ดจั่งใดให้บ่
ก็คันว่าพ้อคนที่ดีกว่าก็ยินดีนำ
เออแล้วก็จักคั่ว
เออคันว่าสิว่า
<laughs> เออเนาะเขาเอิ้นว่าเรารักแท้เนาะ
บ่แม่นว่าสิมาเฮ็ดให้เด้อ แม่นรักแท้
รักแท้ต้องแบบเห็นคนที่เรารักได้ดีเนาะเราก็มีความสุขนำเนาะ
แม่นๆ
เออแม่นความมันน่ะนะ
อืมบ่เอิร์กกับตะมูตะมีในหมวก
<laughs> ตะมุตะมิขนาด
โอเคนะฮะ
เอาหมวกออกนี่ที่บ่เอิร์ก
ขอแค่ได้รักเจ้านั้นก็พอมื้อใดมันท้อพอได้มีแรงใจ <laughs>
เออเนี่ยเยอะอยู่ได้บ่เอิร์ก
เฮ็ดได้แค่รักรักเจ้าข้างเดียวเรื่อยไปก็คุ้มหลายชีวิตนี้ได้เกิดมา
ยังบ่
<laughs> เอาเพลงอันนั้นเด้ส่ำนี้ก็พอ
เออ
ไปพี่น้องเดี๋ยวเฮาสิอันนี้อัปเดตให้เบิ่งบัดแล้วพุ่นเลยเนาะอันนี้เฮามื้อนี้น้องตากับบ่าวเอิกเพิ่นมาเล่นน้ำมายามมาเล่นกับบ่าวน้อย
มาเด่นน้ำเด้อ
อืม
ได้ได้มาคน
มือนะ
น้องเนาะกลับก่อนขอบใจได้หลายมื้อนี้น้องเนาะให้
กลับแล้วว่าบัดนี้กลับแล้วว่า
กลับกันเด้
ทุกต้อนรับ
อืมอืม
อพี่น้อง
อย่างอบอุ่นเนาะมื้อนี้
กลับก่อนขอบใจหลาย
โอ้ตอนรับอย่างอบอุ่น
ขอบใจหลายนะพี่น้อง
ไปไปก่อนเมื่อก่อนพี่น้องบ่ได้ทำละ
ตอนรับอย่างอบอุ่นขอบใจหลายเลย
น้อยนมดิน้อยมาพี่
ไปไปคอยเมื่อคอยเมื่อ
เอา เอานมที่คน เมื่อเราเอาน้อยนมที่
ไปเมื่อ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 
ได้ได้ขอบใจขอบใจ
เดินทางปลอดภัย
พวกกูย่านเสียงหัวอีตายเลย
เมื่อกันเด้อมันนี่โอ้บอกว่าแกคนยาว
เออเออเออ ขอบใจได้เด้อที่มายามอบอุ่นอบอุ่น
โอ้
เออมาบ้าน
มือหนาไปเด่นเด้อมือหนาเด้อ
เออเออยังจื้อไว้อยู่สิไปกินเป็ด
บ่ได้ดื้อ
เตรียมยังเนาะ
เอฟ ซี ถามอยู่ว่าสาวตายตัวบ่าวสุก
อยากลอง
ตัวว่าสิไปกินเป็ดได้กินปลาบ่มีบ่มีเนื้อ
ไปไปไปอีกมือไหนสิว่างมือไหนว่างอีกสองสามมือดิสะนัดกัน
เออแล้วหน้าเห็นแล้วเนี่ย
ผู้เดียวนะอาจารย์สิเดียว
บ่ยากดอก
เออบ่ยาก
มื้ออื่นก็แล้วลง
โอ
ใช้ไว้แล้วก็ไปยามแลงสิยากหยังเฮ้ยไปยามซ้ำนี่
้ ไปย่ำแรกก็ได้
อืม
โอเคโอเคพี่น้องเดี๋ยวกลับก่อน
อืมอืม
ถ้าคลิปนี้ฮอดแสนซับหรือว่าเอาเอาสิพนะจักจักอันนี้วะ
เดี๋ยวมานั่น
ให้มันอ่อนหาหาหาพันวิวก่อน
หาพันบิวสิ
หาหมื่นซะ
ป้า
หาหมื่นก่อนมาอะไรหาหมื่นกับแสน
เออเออ
ไปก่อนมาร้อยมาเดี๋ยวมาซุปครับก่อนเอาบ่เดี๋ยวเองบ่
มามาคนจะขับเองไอ้เออ เออ ขับเอง
เอาแล้วครับเลยเดี๋ยว
บอกว่าคนขับรถยานบ่อันนี้บันไดมันกินหอดซัด เมืองที่หนางอยอยู่
ตีจนหน้าว่าได้พ่อซาตีซะโอ้จะเป็นตาแห้งเนาะอืม
เมื่อกันเด้อเมื่อกันเด้อ
เซ็นเซอร์กูตาแล้วไปตักเองโทรศัพท์อยู่
เมื่อหนาจะเอาเอาหน่ออันนี้ใจนั้นไอ้บอกว่าจ้าไปน้อยคืน
เออ
นี่โอ้ยน้อยจักแล้ว
อ๋อไป
นี่เนาะนี่ไอ้บอกเออแกตอนนั้นจะคืนก่อนจะครับโดน
อืมเออบ่ฮอดเทือนดอกมื้อนี้ครับพี่น้องเอ้ย
เออจ้าแล้วจ้าแล้ว เออโอเคพี่น้องบ๊ายบาย
อืม
บ๊ายบาย
เขาก็อย่ากลัวแต่บ่าวเอิกเด้อ ตลกดิ ดูพี่ โอ้ไปเกิดตัวไม่เหรอลูกชายกู เดี๋ยวให้ต่อกันเด้อพี่น้อง ให้มันแล้วอีกจากแถวหนึ่งสองแถว ปิดแล้วพี่น้องปิดจ็อบแล้วเนาะ ปิดจ็อบย่างไปยังว่าเมื่อ เราทุบคมเอาสีท้อนเอากระปูตะปู มาคมถือแผ่นตัวนี้เงื้องับเลย จะได้ต้องไปเปลี่ยนใหม่ มันบ่แห้งมันบ่ได้เนาะสุ่มนี่เนาะแต่เงื้องับคือแบบอันนี้เออได้แล้ว
ทาลงเลยเนาะ
มันเงื้องับคือแบบว่า เงื้อเนาะอันนี้เนาะเนาะ แบบเศร้าติดตัวเนาะ
อืมกำลังแข็งดิ มันกำลังแบบกำลังแข็ง
ก็อยู่เดี๋ยวนี้ ก็อยู่มั้ง
พอ
ก็เลยเอาปูนกาวมาใส่พี่น้องวันนี้
อืม
ว่าเมื่ออาบน้ำเนาะ
เป็นสมุกเลย
เอา เหมือน
มันแข็ง
เห็ดตะเวน
เออมันอันนั้นบ่ มันนี่บ่เหนียวบ่
ว่าตีรับเนาะ
นี่ ปูนนั่นนี่ โอ้คักปานใดเด้อติดบ่อยากติดเนาะ ปกติแต่ละปูนนี่บ่ค่อยอยากอันนี้ได้
ปูนอีหยังเกาะตัวมันติดน่ะปูนเสือปูนจังฮะ ลืมละ
ปูนเนี่ย มีแต่อันนี้เนาะ แก่เลย เฮ็ดแต่เช้าเท่าค่ำพี่น้องมื้อนี้โอ้อยากให้มันแล้วเด้ อยากให้มันแล้วไวๆคุ้มให้มันแล้วมื้ออื่นมื้ออื่นนี่จังได๋ก็ให้มันแล้วมาซอยแหน่เด้อรัดเด้อมื้ออื่นเด้อ
อืม
จะทิ่มกันเด้อมื้ออื่นเด้อ ทิ่มกันไปใส่เด้อ ปูนอันนี้ใส่น้ำก่อน
มื้ออื่นนี่ลุกบ่เช้าแล้วมื้ออื่น
ยังคือลูกบ่สาว
บ่จัก
ลูกเต่าตีมันจังสิแล้วมื้ออื่นแล้วก็บ่แล้วแล้วนี่ มีคนสอน โอ้ย
บักอามสิมานอนพี่บ่
จะสุกมานอนพี่ติ โอ้ยมุกไก่มันขัวเด้อ ว่านี่ตั้งเนาะ
เอ๊ะ
ไปเลย
ขอนกแห่งต่ำเจ้าของ
ขอให้มันเตะ โอเค
นะแค่นี้
คนที่สองหา เรียบร้อยนะจ๊ะ
แค่เนี้ย
สูงใช่ปะ
จะไปยากอะไร
เออ
วันนี้อาวุธรถทูเลยเนาะ
มาเจอ มองมองโอ้
มันเปื้อนลาย
ไป
พูดพูดไป
เออ มันเรียบร้อยปาน เรียบร้อยบัดนี้ร้อยเรียบ
เรียบร้อยซอยจุ
ตัวนี้ที่มันคือว่าอันนี้วะ มันบ่เหนียวมันบ่ติดกันสำหรับปูนคือมันก็ดี มันใส่ทราย
หนุ่มใหญ่กินพี่หนุ่มบ่มีเสียเงิน
มันใส่ทรายหลายโพดบ่
เออ
เนาะ
อือ
มันบ่ค่อยจับเนาะ
สอบหนึ่ง สอบหนึ่งสองรถเอาบัดนี้
สองรถเนาะ
สอบละสองรถ
ไป
แค่เนี้ย
พี่น้อง ประมาณนี้เนาะมื้อนี้ ไม่ให้ใครเหยียบเด้อ เล็กน้อยจะเหยียบเด้ออย่าขึ้นมาเหยียบนี่เด้อ สายป่านเด้อ อย่าขึ้นมาเหยียบอันนี้เด้อ อืมเจ็บแอวเด้
เห็นบ่สิบ่เจ็บ
แบบพี่น้องเดี๋ยวมื้ออื่นจึงเฮ็ดต่อเนาะมื้อนี้ก็ได้ประมาณ จักแถว
สี่หน้า สี่หน้า
สี่แถวเนาะสี่แถวไปเกือบห้าซะเพราะว่าเราต่อตัวนั้นเด้ต่อตัวแถวที่สาม ประมาณห้าแถวมื้ออื่น ต่อตัวนี้เนาะ หนึ่งสองสี่ยังอีกสี่แถว ห้าแถวตัวนี้สี่แถวครึ่งน่าจะแล้วเนาะมื้ออื่นเนาะ แต่สอง ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้องฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องบ่าวสุขหน่อยเด้อบ๊ายบาย